บ้านสกุลเงิน บ้านใหม่ทำเลดีใกล้เมืองอุบล ราคาดีเพียง 1.89 ล้านเท่านั้น จอดรถได้ 2 คัน พื้นโรงรถเป็นคอนกรีตสแตมป์พิมพ์ลาย ดูสวยโมเดิร์นทันสมัย ที่ดิน 43.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 110 ตารางเมตร ตัวบ้านเย็นสบาย เพราะใช้แผ่นสะท้อนความร้อนใต้หลังคา มีหน้าต่างเยอะ เปิดรับลมธรรมชาติได้ดี ช่วยประหยัดค่าไฟ ไม่ต้องเปิดแอร์ทั้งวัน มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แยกเป็นสัดส่วน ห้องนอนมาสเตอร์ โปร่ง แสงธรรมชาติเข้าถึง พร้อมหน้าต่าง 3 บาน มีห้องน้ำในตัว แบ่งโซนเปียกและโซนแห้ง มาพร้อมกระจกบานใหญ่ไม่เหมือนใคร ห้องนอน 2 เหมาะเป็นห้องนอนลูก ห้องทำงาน หรือห้องพักแขก ห้องนอน 3 ขนาดพอดี พร้อมหน้าต่างระบายอากาศ ใช้งานอเนกประสงค์ ห้องน้ำสวยสะอาด ใช้งานสะดวก ปูกระเบื้องเต็มผนัง สุขภัณฑ์คอตโต้ เคาน์เตอร์ครัว พร้อมช่องเก็บของถึง 3 ช่อง ใช้งานง่าย ของไม่รก มีพื้นที่หลังบ้านต่อเติมเป็นครัวไทยได้ แถมเฟอร์ fully furnished บางส่วน มูลค่าร่วมแสน บ้านดีราคานี้มีไม่บ่อย รีบโทรก่อนหลุดมือนะคะ